8
สวัสดีครับ อันนี้channel ของหมอบัญชานะครับ ซึ่งเป็นหมอโบราณ สำหรับคำว่าหมอโบราณ หมายถึงว่า ต้องเรียนวิชาของหมอโบราณจริงๆ คือหมอโบราณในการรักษาคนเนี่ย จะต้องมีทั้งตัวยา มีทั้งคาถาอาคม บางทีก็ต้องใช้สมาธิของจิตเนี่ยในการรักษาคนป่วยด้วย ซึ่งจะทำให้คนป่วยหายไวขึ้น และเกิดอัศจรรย์ได้ในการรักษาคนป่วย แม้อาการจะหนักแค่ไหนก็สามารถรักษาได้ อย่างคนผีเข้า <coughs> หรือเป็นปอบก็สามารถรักษาได้นี่คือเอกลักษณ์ของหมอโบราณ ซึ่งไม่เหมือนกับหมอแพทย์แผนไทย ถ้าเป็นแพทย์แผนไทยนั่นคือ มีเฉพาะเรื่องของตำรายาเรื่องของการใช้ยาอย่างเดียว แต่ไม่มีเรื่องของจิตศาสตร์ ไม่มีเรื่องของ คาถาอาคมเข้ามาควบด้วย แต่หมอโบราณนี่คือต้องมีคาถาอาคมมาควบด้วย แล้วท่านที่มีความสงสัยเรื่องเกี่ยวกับ ยาสมุนไพรยาโบราณ ถามมาได้เลยนะครับ ถามมาทาง ช่อง channel นี้ก็ได้ หรือถามไปที่ เฟซหมอบัญชาก็ได้ครับ วันนี้ได้ทดลองออก channel เป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นขอพูดแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ